สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม PES 2021 กันอีกแล้ว ในวันนี้ผมจะมาเปิด Box draw นะครับ นี่ครับ Box draw ตำนานพื้นหลังสีทองนะ ผมได้มาฟรี 12 อันนะจาก matchday นะครับ ผมเล่น matchday ได้ ถ้าใครอยากเปิดฟรีก็ไปเล่น matchday นะครับ โอเค สิ่งที่ผมอยากได้ไม่ใช่ตำนานนะครับ <laughs> เพราะว่าผมมีเกือบหมดทุกตัวแล้วนะ ผมไม่มีแค่เดโคตัวเดียว สิ่งที่ผมอยากได้นะครับ ผมอยากได้บอลเงินนะ บอลเงินดาวรุ่งครับ เนี่ยครับ แจ่มๆทั้งนั้น เนี่ย มาเลน ชาลอฟครับ พวกนี้ครับ มีแต่ตัวแจ่มๆทั้งนั้นนะ นี่ครับ เปโดกอนคาเวสนะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เปิดไปแพ็คแรกครับ ผมต้องการบอลเงินนะ ครับ อังกฤษครับ จะได้ใคร อ้าว บอลดำเลย อลิสันเบเกอร์ไหมเนี่ย ใช่ครับ หอ ประเดิมครั้งแรกก็ได้อลิสันเลยนะ บอลดำ เฮ้ย ได้ชาลอฟมาด้วยครับ เนี่ยครับ ตัวที่ผมอยากได้ แพ็คแรกมา โห สุด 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 สุดยอด ได้ตัวที่ต้องการแล้วครับพี่น้อง ไปแพ็คต่อไปเลย ครั้งที่2ครับ เมื่อกี้ได้ชาลอฟมาแล้วนะ บอลทองครับ เบอร์ 25 นะ ปาวอนครับ อันนี้ก็ดาวรุ่งนะ ครั้งที่3บอลเงินสมใจแล้วครับ เฮ้ย โกหน้าเหมือนด้วย เบอร์ 24 ได้มาติเนลลี่ครับ ดาวรุ่งเหมือนกัน 19 ปี โอเค ต่อไป รัสเซีย บอลเงินครับใครเนี่ย สโมลอฟ ไม่น่าใช่ดาวรุ่งนะ จัดไปอีก สเปนครับ เบอร์ 5 บอลทอง ตอริล่า ดูไปยาวๆนะครับ อาร์เจนตินาอีกแล้ว ใครครับเนี่ย อาดาตูราน โอ้ ไป ผมต้องการบอลเงินนะ ตำนานมามันก็ซ้ำนะครับ ไม่ได้อยากได้ละ กาลาตาสลาย เบอร์ 9 ฟาลเกาไหมเนี่ย ใช่ครับ ราดาเมล ฟาลเกา คนนี้ใคร 27 ปี ต่อครับต่อ อังกฤษ เบอร์ 20 เดเล่ อัลลี่ไหม ใช่ โอ้ หน้าเหมือนด้วยครับ ใครเนี่ย 25 ปี 22 ปีได้ดาวรุ่งอีกแล้วครับ สวยครับ กำลังจะทำทีมบอลเงินใหม่นะ อิตาลี บอลดำครับ นาโปลีด้วย เบอร์ 24 อินซีเย่ เปโดร แล้วก็ใครเนี่ย เปิดฟรีก็ไม่ต้องคิดเยอะ อาร์เจนตินาอีกแล้ว เบอร์ 8 หน้าเหมือนด้วย ไม่ใช่ดาวรุ่งครับ ต่อใกล้หมดแล้ว เป็นฝรั่งเศส อ้าว ปารีสเซนต์แชร์แมง คอสซาว่าไหม ใช่ หมามาอยู่ด้วยนะ สเปน วัยรุ่นสเปน เฮ้ย บอลทองด้วย เซจิโรเบโต้ไหม ไม่มีเปดี้แล้วแพ็คนี้ อ้าวหมดแล้วครับ บอลดำออกแค่2ตัวนะ เรามีทองอยู่200แล้วก็จะมาเปิด แพ็คยูฟ่านะครับ มา อยากได้โฟเดนมากเลยกับเนย์มาร์ คิมมิดด้วย แล้วก็เทนด้วย ผมเปิดไปแล้วแพ็คแรกได้เนี่ยครับ เอ็มเบมบ้านะ ขอโฟเดนหรือว่าเนย์มาร์ก็ได้มา อังกฤษหรือว่าฝรั่งเศส อังกฤษ เฮ้ย โฟเดน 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 โถจอร์จินโญ่ อยากได้โฟเดนนะ ขอร้องละโฟเดน อังกฤษอีกครับ อย่าซ้ำนะ โฟเดนนะ โฟเดนนะ yes yes สุดยอด ได้โฟเดนฮะ yes โอเคครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ